ทั่วประเทศชุ่มฉ่ำเทศกาลสงกรานต์ขณะประชาชนจำนวนมากทยอยกลับภูมิลำเนาอย่างคึกคักการจราจรหนาแน่นทุกเส้นทาง รถทัวร์กรุงเทพขอนแก่นเลยประสบอุบัติเหตุเสียหลักพลิกคว่ำทำผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บกว่า 70 รายโชคดีไม่มีผู้เสียชีวิตคาดคนขับหลับในก่อนขอแวะงีบข้างทางมาแล้ว 3 ครั้ง ศาลจังหวัดยะลาออกหมายจับอับดุลลอฮ์ตาเปาะโอะมือระเบิดรถคณะรองผู้ว่ายะลาหลังตรวจพบ DNA ตรงกับหลักฐานในที่เกิดเหตุ เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครืนเคลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับก็วันนี้ ต้องยอมรับว่า ไม่ค่อยมีกระจิกกระใจทำงานเท่าไหร่ นะฮะโอ้โหนี่เตรียมมาไหนบรรจงอยู่ไหนคุณบรรจง
อยากจะไปเล่นน้ำเลย
นี่จัดเต็มเลยเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
ปืนฉีดน้ำ
แล้วนี่ทำไมมันหน้าตาแปลกๆเนี่ย
นี่ฮะจริงๆมันอยู่นี่
หมีภู
นี่
โอ
อ๋อ
นะอันนี้มันเป็นเฮ้ย
้
ไอตัวบรรจุน้ำมันอยู่นู่น
มันเป็นที่ฉีดใช่อันนี้มันเป็นที่แบบนี่ไง
แรงไหม
วันนี้เนี่ยผมไปเจอแบบนี้นะผมก็ถามเขา มันยิงยังไง อ๋อมันมีไกใช่ไหมมีไกสำหรับยิงใช่ไหม
มัน มีไกแต่ใช้ไม่ได้มันใช้ชัก
อ๋อใช้ทางนี้ใช้ชักเอา
มันใช้ชักไกคุณไม่ต้องไปยิง
ใช้ชักเอา
เนี่ยใช้ชักเอา
อ๋อ
แล้วไก
ของผมเป็นแบบนี้
อะไรอะ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ไปพังหมดละฉากเฉอะเปียกหมดเปียกหมด
อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้คุณบรรจง
มีไหม
ของผมนี่
ของเขาน่ากลัวเลย
ของผมอาวุธลับ
นี่ฮะของเขาน่ากลัวเลย
เป็นไง
นี่
แป๊ว แป๊ว
เฮ้ยไกลเหมือนกัน
อย่าไปโดนไฟนะมันจงจะช็อตเป็นไงฮะ สุดยอดเลย
นี่
ใช้ได้ใช้ได้
พร้อมแล้วฮะเราพร้อมแล้วแล้วก็นี่ด้วยต้องมีใช่ไหมฮะคุณธีระ
นี่
บรรจง
ซองกันน้ำอันนี้สำคัญนะ
ถูกต้อง
ครับ
อันนี้สำคัญใช่ฮะ
สำคัญ สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋าสตางค์ แล้วเดี๋ยวนี้ซองแบบนี้เขาพัฒนาเยอะเพราะว่าคุณสามารถทัชสกรีน
เงินบัตร
ตรงนี้ได้เลยตรงพลาสติกมันได้เลย
นี่ก็คือแบบใช่ไหมฮะไม่ต้องเอาออกมา
ไม่ ต้องออกมา
ไม่ต้องออกมากดนี่ใช้ได้เลย
เออ โทรศัพท์ได้ไหม
ต้องไปเจาะรูป่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
โทรศัพท์ได้เมื่อหลายปีก่อนธีระใช้ถุงยาง
ถุงยางทนนะ
ล่ะ
ทน
ใช่
เอามาแขวนคอป่ะ
ใช้ถุงยาง
ไม่แขวนใส่ไว้
ใส่กระเป๋า
อ๋อ
ใช่
มัด เอาถุงยางอนามัยเลยธีระ
ใส่โทรศัพท์มือถือได้
คือเมื่อก่อนมือถือมันไม่ได้เครื่องใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใส่ไปแต่มันเสียอย่างเดียวตอนที่เอาจะเอามาใช้ มัน
มัน
มันแต่ข้อดีมันมีกลิ่นสตรอเบอรี่
แล้วแต่ว่าจะเอาผิวเรียบเอากลิ่นไหนก็เอา
แล้วแต่ แล้วแต่
ได้ตามสบายนะฮะ
ก็ยังดีกว่าใช้ถุงก๊อบแก๊ป ยังดีกว่าถุงก๊อบแก๊ป
ใช่
นี่นะฮะวันนี้ท่านผู้ชมครับก็ท่านที่ฟังเราอยู่นะครับหรือว่าชมเราอยู่บางท่านก็คงอาจจะถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
นะครับแต่บางท่านก็อาจจะฟังทางวิทยุนะครับ FM 102 MHz นะครับอาจจะอยู่ระหว่างทางอยู่ในรถนะฮะเดินทางไปไหนยังไงก็ตามแต่ถึงไหนแล้วบางคนก็บอกว่าถึงเชียงใหม่แล้วบางคนบอกจะถึงแล้วบางคนอยู่นครสวรรค์บางคนบอกถึงโคราชนะฮะบางคนบอกถึงขอนแก่นแล้ว
อ
ครับ
นะฮะบางคนืก็ลงใต้ไปเพราะว่าที่หาดใหญ่สงขลาเขามีมิดไนท์สงกรานต์ใช่
ม
ใช่ครับ
ครับ
ไหมเขาเล่นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหมก็หลากหลายท้องที่นะฮะวันนี้ก็บรรยากาศนั้นค่อนข้างจะชื่นมื่น
อืม
แล้วก็สภาพการจราจรนั้นก็ไม่ติดขัดเท่าที่คาดไว้นะฮะ
อืมใช่ฮะ
วันนี้ในกรุงเทพไม่ติดนะ
ไม่ติด
ไม่ติดนะคุณธีระติดไหม
ไม่ติด
วันนี้ผมแบบไปฝั่งธนไปนู่นไม่ติดเลยนะ
ไม่ติดนะ อืมอืมอืม
บนทางด่วนก็ไม่ติดเลยแสดงว่าออกไปเยอะแล้ว
ครับ
อืมอืม
ออกไปเยอะแล้ว
ใช่
นะฮะ แต่ว่า
คือถ้าจะติดเนี่ยมันไปติดนู่นไงแถวนู่นน่ะออกไปทางชานเมือง
ใช่ไหมนครสวรรค์
ไปทาง
แถวแถวอ่างทองแถวนครสวรรค์
ใช่
โคราช
เส้นมิตรภาพอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
นครสวรรค์เนี่ยนะฮะบนถนนพหลโยธินจากกรุงเทพเข้านครสวรรค์นะครับจะไปภาคเหนือนะครับวันนี้ก็มีปริมาณรถมากนะฮะนี่นะฮะ ก็ส่วนหนึ่ง ก็จะไปทางแยกเลี่ยงเมืองที่บ้านกลางแดดอำเภอเมืองนครสวรรค์ไปออกที่บ้านหนองตะโกนะครับ แล้วก็ขึ้นสู่ภาคเหนือไปตามเส้นทางสายนครสวรรค์กำแพงเพชรนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็ไปทางก็เข้าตัวเมืองนครสวรรค์ผ่านสี่แยกเดชาติวงศ์ก็จะเข้าสามแยกอุทยานเลี้ยวขวาไปตามเส้นทางสายนครสวรรค์พิษณุโลก
ครับ
อืม
นะครับในขณะที่ นครราชสีมานะครับก็ ถนนมิตรภาพ ช่วงรอยต่ออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีมายังอำเภอปากช่องนครราชสีมา ก็มีปริมาณรถสะสมเยอะนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเปิดช่องทางพิเศษเป็นระยะทาง 30 กิโลเมตรเพื่อช่วยระบายการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ตั้งแต่3แยกปักธงชัยจอหอตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมามุ่งหน้าไปขอนแก่นและภาคอีสานตอนบนนะครับก็พบว่ามีปริมาณรถสะสมนั้น จำนวนมากนะติดขัดพอสมควรเจ้าหน้าที่ก็ต้องเปิดช่องทางพิเศษให้นะครับ ไปจนถึงสี่แยกบ้านโพที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับเป็นระยะทาง 15 กิโลเมตรวันนี้เส้นทางตรงไหนที่ปิดเอาไว้อะไรเปิดหมด
ครับ
เพื่อระบายรถออกไปให้เต็มที่เลยนะฮะ
นี่นะครับและทุกเส้นทางนะครับก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะฮะในพื้นที่นั้นๆนะฮะออกมาคอยให้บริการอยู่เป็นระยะนะฮะมีการ
นี่ ครับ
เรียกตรวจก็มีนะฮะ ให้บริการด้วยรูปแบบต่างๆก็มีนะฮะอย่างเช่นแจกน้ำก็มีนะฮะ มีที่ไหนนะแจกข้าวเหนียวไก่ย่างกับส้มตำด้วยนะ
อ๋อ
แล้วก็ส้มตำเนี่ยตำโดยพวก ตำรวจแล้วก็แม่บ้านของตำรวจแจกด้วยนะฮะ แจกลูกอมก็มีนะครับโอ้หลายพื้นที่เลยนะฮะคือแต่ละพื้นที่เองก็คงจะไม่อยากให้ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมีอุบัติเหตุมี
ครับ
ถูกต้อง
ตัวเลขการบาดเจ็บเสียชีวิตใช่ไหม
ถูกต้อง
ถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยมันดูไม่ค่อยดี
ใช่
นะ นี่นะครับแต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่นะฮะตัวเลขคน บาดเจ็บคนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ ดูภาพรวมแล้วก็ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า
ครับ
ตัวเลขคนอันนี้เป็นตัวเลขของวันที่ 11 นะฮะ 11 เมษายนเมื่อวานนี้นะฮะอุบัติเหตุ
เมื่อวานนี้ ครับ
326 ครั้งอันนี้ลดลงจากปีที่แล้วเนี่ย วันแรกของ 7 วันอันตรายของปี 55 เนี่ยลดลง 17 ครั้งนะฮะตัวเลขคนบาดเจ็บ 342 คนก็ลดลง 33 คนแต่ตัวเลขคนเสียชีวิตนี่สิฮะเพิ่มขึ้นจากวันแรก ของปี 55 เนี่ย 9 คนนะฮะ วันแรกของ 7 วันอันตรายปี 55 ช่วงสงกรานต์เนี่ยตายไป 30 คน แต่เมื่อวานนี้วันแรกของปี 56 เนี่ยนะฮะตายไป 39 คน
ครับ
แล้วทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะครับเหมือนเดิมเป๊ะสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ มากที่สุดก็คือเมาสุรานะครับยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดรถมอเตอร์ไซค์
อืม อืม
พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดก็คือไม่สวมหมวกกันน็อก
ครับ
ช่วงเวลาเกิดเหตุมากที่สุด 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มนี่นะฮะและที่สำคัญนะตัวเลขอันนี้น่าสนใจมาก มีการตั้งจุดตรวจหลัก 2,340 จุด ใช้เจ้าหน้าที่ 67,000 คนอันนี้ผมพูดตัวเลขกลมๆนะฮะเรียกตรวจยานพาหนะนะฮะ 6,651 คัน แล้วปรากฏว่ามีคนที่ถูกดำเนินคดีนะฮะเมื่อวานวันเดียวมีคนที่ถูกดำเนินคดีตามพฤติกรรม ความเสี่ยง10มาตรการนี่นะ 82,895 คน ถูกดำเนินคดีเกือบแสนคน แค่วันเดียว
เออ
โอ้โหนี่นะฮะไม่มีใบขับขี่เนี่ยนะ 24,000 คน โอ้โหเยอะนะฮะพอดูตัวเลขตรงนี้แล้วตกใจเลยนะครับจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะฮะ14 ครั้งเท่ากัน2จังหวัดคือนครศรีธรรมราชกับเชียงใหม่ฉะนั้นเชียงใหม่จึงเป็นจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บมากที่สุดด้วยนะฮะแล้วก็เสียชีวิตมากที่สุดเนี่ย3 คน ก็มีที่กาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์พระนครศรีอยุธยายโสธรสงขลาแล้วก็สมุทรสาคร
อืม
นะฮะ
วันแรกนะฮะก็คือวันที่ 11 เมษายนเมื่อวานนี้นะฮะก็ตรงกับวันแรกของ
ครับ
11 เมษายนเมื่อปี
ใช่
ครับ
55 นะครับและเพียงแค่วันแรกท่านผู้ชมครับเพียงแค่วันแรกนะครับก็มีจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุไปแล้ว 67 จังหวัดนะฮะก็พูดง่ายๆว่าเหลือเพียงแค่ 10 จังหวัดที่ไม่มีอุบัติเหตุนะฮะ10 จังหวัดที่ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
ก็เพียงแค่วันแรก ก็มาดูกันนะฮะพรุ่งนี้ก็สรุปแล้ววันแรกเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็คนตายเพิ่มขึ้นคนบาดเจ็บกับจำนวนอุบัติเหตุลดลง
ใช่
นะครับแล้วก็วันที่2ก็ตรงกับวันที่12เมษายนของปีที่แล้วเหมือนกันนะฮะมาดูกันนะฮะว่า12เมษายนก็คือวันนี้เนี่ยซึ่งตัวเลขจะออกวันพรุ่งนี้นั้นตัวเลขอุบัติเหตุคนเสียชีวิต คนบาดเจ็บจะเท่าไหร่นะฮะตัวเลขคนตายเมื่อวันที่12เมษายนหรือวันที่2สงกรานต์คราวที่แล้วนั้นคือ58คนนะฮะ
ครับ
58 คนนะครับก็ลองดูวันนี้นะฮะเดี๋ยวออกมาตัวเลขวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ต้องเตือนกันระมัดระวังกันนะครับ
ใช่ครับ
มาดู เดี๋ยวเราพักกันก่อนไหม
พักกันก่อนก็ได้
พักสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวเราพักกันก่อนแล้ว
นะฮะ
นะ
กลับมาดูบรรยากาศนะฮะว่าตรงไหนคึกคักแล้วยังไงเตรียมเล่นอะไรกันนะฮะ
ครับ
ช่วงหน้าครับ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันละสายสวงมันสั่นมันซึ้ง
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน ข้อความใดถูกต้อง A มวลกระดูกจะมีความหนาแน่นสูงสุดเมื่ออายุประมาณ 30 ปี B กระดูกจะมีการเสื่อมสลายสูงสุดเมื่ออายุประมาณ 30 ปี พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง SMS มาที่ 4240666 รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า 500 บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า 500 บาท
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายย้อนซ้ายยายขวาเพลินคลายคนทันเคล้าควันคลอยฟ้าไปค้างไป